สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ external hard disk นะครับ ซึ่งโอเค ไหน ๆ พูดถึงเรื่องของ hard disk แล้วเนี่ย ผมก็อาจจะแฉลบไปที่เป็น internal ด้วย เพราะว่า hard disk บางประเภทเราก็สามารถเอามาทำเป็น external hard disk เองก็ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนิดนึงว่า เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ USB มากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ ถ้ายังมีไม่มากพอหรือไม่แน่ใจนะครับ สามารถเข้าไปชมเรื่องของ USB ก่อนได้นะ เพราะผมก็ทำคลิปลงไปพร้อมๆ กันนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ ทั้งข้างล่างข้างบนผมใส่ลิงก์ไว้หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันได้นะสำหรับเรื่องของ USB นะครับอ่าแต่ว่าวันนี้เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของ external hard drive ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับ USB อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอาจจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับ USB ในคลิปก่อนหน้านี้ อันดับแรกที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือเป็น external hard drive ก่อนนะ อันนี้เป็นร้านค้าชื่อดังร้านหนึ่งนะครับ ดูจากรูปร่างหน้าตาทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าร้านอะไรนะครับ อุ้ยขึ้นมาขนาดนี้ ทั้งหมดเนี่ยเป็น external hard drive นะครับที่เป็น สองจุดห้า นิ้วนะครับ สาเหตุที่ต้องเป็น สองจุดห้า นิ้วเนื่องจาก สามจุดห้า นิ้วเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะนะครับ USB เนี่ยมันไม่สามารถปล่อยไฟให้สูงพอที่จะขับตัวจานหมุน สามจุดห้า นิ้วได้ เพราะฉะนั้น external hard disk ทั้งหมดจะต้องเป็น สองจุดห้า นะครับ ถ้าจะทำ สามจุดห้า ก็จะต้องต่อไฟจากภายนอกเพิ่มเข้ามานะครับ เขาบอกว่ามันเป็น USB สามจุดสอง นะอ่าแต่ผมให้เข้าไปดูข้างในหน่อย ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น สามจุดสอง นะอ่าสิ่งที่เขาเขียนไว้เนี่ยคือ สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ จากความรู้เมื่อคลิปที่แล้วนะ สามจุดสอง Gen หนึ่ง ก็คือ สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ หรือ USB สาม ห้า กิกะบิตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าการเชื่อมต่อตรงเนี้ยมันใช้ที่ ห้า กิกะบิต per sec นะครับ อ่ะผมเอาของจริงให้ดูนะครับนี่ อันนี้คือพอร์ต SATA อันนี้เป็นตัวใหญ่นะ เป็นตัวใหญ่นะครับ สามจุดห้า นิ้วนะ พอร์ตที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เป็นพอร์ต SATA นะ เป็นพอร์ต SATA นะครับ ด้านนี้นะ ด้านนี้เป็นพลังงานนะครับ ด้านนี้เป็น Data นะครับ ซึ่งพอร์ต SATA ประเภทนี้นะครับ ความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยอยู่ที่ หก กิกะบิต per sec ทีนี้ถ้าใครดูคลิปเรื่อง USB นะครับ ก็จะพอทราบว่าไอ้ USB สามจุดสอง Gen หนึ่ง เนี่ย มันวิ่งที่ ห้า กิกะบิต per sec เมื่อกี้ SATA วิ่งที่ หก กิกะบิต per sec แปลว่ามันวิ่งเท่ากัน ใกล้เคียงกันมากๆเนาะอ่าแต่ว่าเราก็จะต้องคำนวณจากอันที่ช้าที่สุดใช่ไหมครับ ก็คือ ห้า กิกะบิต per sec นะ หรือ ห้าพัน ก็ได้นะ ถูกไหมมันก็คือ ห้าพัน เมกะไบต์ per sec นะครับ หารด้วย แปด นะ อย่าลืมนะอ่าหารด้วย แปด ก็จะเป็นเมกะไบต์นะครับอ่าก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า เมกะไบต์ per sec นะ อันนี้คือความเร็วของพอร์ตนะครับ แต่อย่าลืมว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็น USB แบบจานหมุนนะครับ เพราะฉะนั้น การอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยที่บันทึกลงไปนะครับ มันจะอยู่แถวแถวหลักสิบนะ หลักสิบเมกะไบต์นะครับ ก็ไม่ได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์ประเภทนี้นะที่เป็นประเภทจานหมุนนะครับ จะเหมาะสมกับการเก็บข้อมูลที่เก็บไว้ยาวๆอ่ะ หมายถึงว่าเราทำงานทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ยไปเก็บไว้บันทึกไว้ อ่า อันนี้เหมาะกับประเภทนี้นะครับ คือโจทย์ของฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะครับ เขาจะเป็นเหมือนเป็นที่เก็บไฟล์ไปเลยนะครับ เก็บแบบยาวๆนะ คือไม่ใช่แบบ เอ่อ ไม่ใช่จุดที่เราจะเข้าไปค้นไฟล์บ่อยๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับ หรือเวลาที่เราต้องการเก็บข้อมูลจำนวนมากๆ ปริมาณมากๆ เนี่ย ก็จะเก็บกันแบบจานหมุนนะ โดยที่เอ่ออาจจะไม่ได้เปิดใช้บ่อยนานๆ เปิดใช้ทีนึงอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราไปดูตัวที่มันความจุเยอะๆเนี่ย ความจุเยอะๆเลยนะ อ่า อย่าง ห้า เทเนี่ย ห้า เท เห็นไหม ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย เองนะครับ ถือว่าย่อมเยานะ คือตกเทละพันน่ะประมาณนะ เออ นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้อ่านเขียนเนี่ยมันอยู่แค่หลัก สิบ เมกะไบต์ per sec เท่านั้นนะครับ ต่อมาที่เราจะดูเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ solid state แล้วนะ ตัวนี้จะเป็น solid state แบบ SATA นะครับ เห็นคำว่า SATA นะครับ เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าตัวนี้อ่านเขียนไม่เกิน หก เมกะไบต์ per sec นะครับ อ่า ซึ่ง ฮาร์ดดิสก์ประเภทนี้ตัวเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีพอร์ตแบบ SATA เหมือนกัน นี่นะ หน้าตาแบบนี้นะ ก็คือเหมือนกับอันนี้เลย เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ กับเมื่อกี้นะ อ่ะ ผมสลับให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีอุปกรณ์หน้าตาแบบนี้ อ่า อุปกรณ์หน้าตาแบบนี้ นี่ นะครับ อุปกรณ์หน้าตาแบบนี้ ฝั่งนี้เป็น usb-c นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น SATA นะ อ่า ตัวเนี้ยผมซื้อมาเมื่อนานมากๆแล้วนะครับ ผมอยากได้ external ที่มันอ่านเขียนได้เร็วหน่อย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาแบบเนี้ยมาใช้นะครับ ใช้คู่กับตัวนี้นะ ที่เป็น solid state แบบ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อผ่านสายแบบ SATA นะ ดูความเร็วในการอ่านเขียนนะครับ เขาบอกว่า สี่ร้อยหกสิบ เมกะไบต์ per sec นะ ซึ่งมันก็คือข้อจำกัดของตัว SATA นั่นเองนะครับ ก็คือ หก กิกะบิต per sec แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ย ตัวนี้มันอาจจะอ่านเขียนอยู่ราวๆร้อย ร้อยห้าสิบ หรืออะไรเงี้ย คือไม่ถึงขนาดนี้นะ ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ ของจริงนะ มีหลากหลายขนาดนะ อ้าว เดี๋ยวผมให้ดู ถ้าราคา หนึ่ง เทเนี่ยก็จะอยู่แถวแถว สองพัน นะ อ่า ไม่แพงมากนะครับ ไม่แพงมากนะ ซึ่งไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่ผมหยิบขึ้นมาเนี่ย มันก็ราคาแบบหลักร้อยนะ เออ สามารถเสียบปุ๊บก็ ก็ใช้ได้เลยนะครับ อ่า สะดวกนะ แบบนี้นะ ข้อดีของ ตัวนี้ก็คือราคาประหยัดแค่มีตัวเชื่อมต่อแบบนี้ก็สามารถเสียบกับ USB แล้วก็ใช้งานได้เลย ข้อเสียก็คือความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยมันน้อยไปหน่อย คือไม่ถึงจิกนะ ไม่ถึงจิกนะครับ ซึ่งข้อเสียของ SSD เนี่ยทุกคนก็จะพอทราบอยู่แล้วว่าเออเวลาเขาเสียเนี่ยไฟล์หายหมดกู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนเนี่ยก่อนที่เขาจะเสียเขาจะออกอาการก่อนใช่ไหมแล้วก็ไฟล์มันก็ยังพอกู้ได้ คือมีแค่บางไฟล์เท่านั้นที่เสียไปนะครับ แต่ไฟล์ส่วนใหญ่จะยังกู้ได้ แต่ถ้าเป็น SSD แบบนี้ก็คือไปแล้วก็ไปเลยนะครับ ไม่สามารถเปิดกู้ไฟล์ได้นะ จริงๆถามว่ากู้ได้ไหมมันก็พอจะทำได้นะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการกู้ไฟล์เนี่ยมันสูงมากๆนะ คือหลักหมื่นอ่ะพูดง่ายๆ กู้ไฟล์หลักหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่ข้อมูลที่แบบสำคัญกับเรามากจริงๆ มีมูลค่ามากจริงๆเนี่ย ก็จะไม่กู้กันนะครับ อันนี้ก็จะทิ้งไปเลยนะฮาร์ดดิสก์แบบเนี้ยนะครับ เหมาะแก่การที่จะเป็นที่พักชั่วคราวอ่ะ ก็คือดึงไฟล์เข้ามาใส่แล้วก่อนที่จะไป backup ใส่ตัวที่เป็นจานหมุนอีกทีนึงนะครับหน้าที่ของเขาควรจะใช้แบบนี้นะ ต่อมาจะเป็น M.two นะ แบบ SATA นะครับ ถ้าเห็นคำว่า M.two เนี่ยก็คือฮาร์ดดิสก์ที่มันหน้าตาประมาณเนี้ยอ่าหน้าตาประมาณนี้จะเรียกว่า M.two คือ M.two เนี่ยจริงๆมันเป็นพอร์ตนะ มันเป็นพอร์ตตรงนี้นะครับ ส่วน SATA เนี่ยมันเป็นชนิดการเชื่อมต่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นคำว่า SATA อีกแล้ว รู้ทันทีนะครับว่า หก กิกะบิต per sec นะครับ ลงมาดูข้างล่างเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า read write เนี่ยอยู่แค่ประมาณ ห้าร้อย กว่ากว่าเมกะไบต์ per sec นะครับ ความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยเท่ากับพวกเมื่อกี้เลย คือจริงๆอ่ะผมคิดว่าไส้ในมันไส้เดียวกัน แล้วก็เปลี่ยนแค่พอร์ตตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ อ่าประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหน้าที่คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะ เป็นตัวที่เหมาะสมแก่การพักไฟล์ไว้ชั่วคราว ก่อนที่จะเอาไป backup ที่อื่นต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ควรเก็บไฟล์ไว้ในนี้นานๆนะ เพราะว่ามันพังได้นะครับ พังแล้วไฟล์ก็คือหายไปเลยนะ เลิกเลยนะ ต่อมาก็จะเป็น M.two PCIe NVMe อ่า นี่เลยนี่เลยนะครับ เห็นคำว่า PCIe ย้อนกลับไปคลิปของ USB เราจะเจอว่าพอร์ต Thunderbolt เท่านั้นนะครับ Thunderbolt สี่ เท่านั้นที่จริงๆ สาม ด้วยนะ Thunderbolt สาม Thunderbolt สี่ นะครับ ใช้ PCIe ได้ Thunderbolt สาม กับ สี่ เนี่ยจะ support PCIe สาม นะครับ เอ็กซ์ สี่ เอ่อแต่ว่า USB สี่ จะเป็น optional นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้า computer ของเราเป็น Thunderbolt ใช้ตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น USB สี่ ก็ต้องไปเช็คอีกทีว่าเขา support หรือไม่ อ่า อันนี้ต้องว่ากันอีกทีนะ ตัวนี้ก็จะเป็น PCIe NVMe นะครับ ตัวนี้จะเป็น PCIe สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งก็เหมาะกับ Thunderbolt สี่ พอดีพอดีนะ ความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยมันจะทะลุไปหนึ่งกิกแล้วนะ อ่า นะครับ หนึ่งพัน เมกก็คือหนึ่งกิกะไบต์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว PCIe สามจุดศูนย์ เนี่ย มันจะมีความเร็วได้สูงสุดที่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะ อ่า ดูตัวนี้นะครับ นี่ สามพันห้าร้อย นะ แต่ตัวนี้อาจจะ write น้อยไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็น พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ นะ แล้วก็ read อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ write อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเร็วทั้งอ่านทั้งเขียนนะครับ ใช้ได้เลยนะ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ย ตัวที่เป็น M.2 NVMe เนี่ย ก็จะราคาสูงขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเทียบ Basic Basic ที่หนึ่งเทราไบต์ให้แล้วกันนะครับอ่าหนึ่งเทกรณีที่เป็น พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ นะครับ จะประมาณ สองพัน บาทนะ ส่วนถ้าเป็น สี่จุดศูนย์ ล่ะ อ่าก็ประมาณเดียวกันนะ ใช่ไหมเออแต่อันนี้มันมันช้าไปนิดนึงอะนะ อ่าเดี๋ยวขอขอดูตัวเทพๆหน่อย ที่อ่านเขียนได้สูงสุดถึง เจ็ดพัน เลยนะครับ อ่าตัวนี้เป็น พี ซี ไอ สี่ นะครับ อ่านอยู่ที่ เจ็ดพัน นะ เขียนอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ขนาด หนึ่ง เทเหมือนกันนะ จะให้ดู external เอส เอส ดี นิดนึง external เอส เอส ดี เนี่ยก็มีการหลากหลายประเภทนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องดูต้องพิจารณาเนี่ยก็คือความเร็วในการโอนถ่ายไฟล์ของเขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ อย่างตัวเนี้ยห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์นะครับ ราคาแค่ หนึ่งพัน นิดๆเองนะ อ่ะเรามาดูกันว่ามีคุณสมบัติยังไงนะ detail spec เขาเป็นยังไงนะครับ อ่า เล็กบางดีนะ อืม โอเค นี่นะ เป็น interface เป็น สามจุดศูนย์ Type C นะ สามจุดศูนย์ จำได้ไหมว่าเขาอ่านเขียนที่เท่าไหร่ ห้า กิกะบิต per sec นะครับ ห้า กิกะบิต per sec ก็คือ ก็คือประมาณ หกร้อย เมกะไบต์นะครับ ก็วิ่งอยู่แถวๆเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นะ แปลว่ามันก็คือความเร็วใกล้ๆกับ SATA นะสำหรับตัวนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกใช่ไหมอย่างอย่างที่ผมบอกนะว่ามันโอนถ่ายไฟล์ได้เร็วนะครับ แต่ว่าไม่เหมาะกับการที่จะไปแช่ไว้นานๆนะครับ คือมันเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปนะ การใช้งาน Word Excel ทั่วๆไปอะไรเงี้ยใช้แบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นงานที่ต้องการความเร็วสูงหน่อย อย่างเช่นการแต่งรูปนะ หรือการตัดต่อวิดีโอนะครับ กลุ่มนั้นเนี่ยก็จะไม่เหมาะแล้วนะ อันนี้ไม่เหมาะนะครับ ขอดูตัวนี้ดีกว่านะ ดับเบิลยู ดี นะครับ ราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะ ห้าร้อยกิกะไบต์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคาสูงขึ้นมา สอง เท่าเลยนะ อ่า ดูซิ ตัวนี้ อ่า เนี่ยครับ อ่านเขียนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน เมกะไบต์ per sec นะ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งอ่านทั้งเขียนนะครับ แปลว่าตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น USB สาม สิบ กิกะบิตนะ อ่า ซึ่ง เอ่อ ความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ย มันพอดีพอดีแล้ว สมมุติว่าเราเอาไปใช้งานเนี่ย ก็สามารถตัดต่อแต่งรูปอะไรบนนี้ได้แล้วนะครับ คือมันมีตัวที่เร็วกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าหนึ่งเทราไบต์เหมือนกัน แต่ราคาไปที่ สามพันห้าร้อย เลยนะ อ่า ทีนี้มาดูสเปคของเขานี่นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือตรงตามกับที่เราคุยกันเรื่อง USB เมื่อเอ่อคลิปเก่านะครับ ถ้าเป็น usb-a จะวิ่งได้ สิบ กิกะบิต ถ้าเป็น usb-c วิ่งได้ ยี่สิบ กิกะบิต แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือ usb-c เนี่ย ตัวเนี้ย มันจะต้องเป็น USB สามจุดสอง Gen สอง เท่านั้น มันไม่ support Thunderbolt ด้วยนะ อันนี้ต้องระวังนะ ระวังนะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะซื้อแพงโดยใช้เหตุนะครับ คือสมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วอ่าเลือกตัวนี้ละนะครับ สามพันห้าร้อย นะ ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ แล้วก็ไปเสียบกับเครื่องคอมที่บ้านเราเครื่อง macbook อะไรเงี้ยนะ ปรากฏว่าวิ่ง สิบ กิกะบิตนะ เออ เพื่อไขข้อข้องใจด้วยนะ บางคนก็คือบอกว่า เอ๊ะ ไหนมันบอกมันได้ ยี่สิบ กิกะบิต พอเสียบกับ macbook แล้วถ้ามันวิ่งแค่ สิบ ฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือข้อที่เราต้องระวังนะเนี่ย สามจุดสอง Gen สอง เขาเขียนไว้ชัดเจนนะ อ่า ยี่สิบ กิกะบิตนะครับ แล้วก็ดู Speed Read Write เนี่ยอยู่ที่ สองพัน นะครับ แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ย หนึ่งพัน นะ เต็มที่คือ หนึ่งพัน แน่นอนนะครับ มาสรุปกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้เชื่อมต่อกับ macbook นะ หรือกับ computer อื่นๆก็แล้วแต่นะครับสำหรับการเก็บข้อมูลนะ ผมแบ่งออกมาเป็น สาม ประเภทนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือเก็บอย่างเดียว ไม่ได้จะเอามาเปิดใช้บ่อยๆนะครับ นานๆ อยากดูทีนึงก็มาเปิดอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้เป็นพวกฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานประเภทนั้นนะ ส่วนฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SSD นะครับ SSD เนี่ยมีข้อควรระวังก็คือเวลามันเสียมันไฟล์มันหายหมดนะครับ มันไม่เหมาะกับการเก็บไฟล์ไว้นานๆนะครับ มันเหมาะกับการเก็บไฟล์ไว้ชั่วคราวแล้วก็เอาไปบันทึกต่อที่อื่นนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็น SSD ประเภท Sata นะครับ จะเหมาะกับการใช้งานประเภทนี้ เพราะว่าการโอนถ่ายไฟล์แบบจาก computer เราไปพักไว้เนี่ย มันจะเร็วกว่าการโอนถ่ายไปใส่ในฮาร์ดดิสก์จานหมุนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีแบบเราต้องการความรวดเร็วอะไรเงี้ย พวกนี้ก็จะเร็วกว่าเยอะนะครับ แบบที่ สาม ก็คือเราต้องการ external hard drive เนี่ยที่มาใช้ในการทำงานเลยนะครับ ในกรณีที่เป็นงานประเภทที่ งานเอกสารงาน Word Excel อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวที่เป็น Sata เนี่ยก็อาจจะยังพอใช้ได้นะครับ แต่กรณีที่เป็น Excel แบบใหญ่ๆ เยอะๆ มากๆ เป็นหมื่นๆเซลล์อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เป็นพวก พี ซี ไอ อี NVMe จะดีกว่า ถ้าเป็นพวก พี ซี ไอ อี NVMe เนี่ยก็จะมี สอง แบบนะครับ แบบที่เป็นประกอบเองแบบนี้นะครับ หรือแบบที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งแบบที่เป็นสำเร็จรูปเนี่ย เท่าที่ผมเจอมา มันก็จะมีความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองพัน เมกะไบต์ per sec คือแบบ Thunderbolt เนี่ยจริงๆมันมีทำขายเหมือนกันแหละ แต่ว่าเข้าใจว่ามันแพงมากแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมเขาก็เลยไม่เอามาขายนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากได้แบบ Thunderbolt นะ ก็จะต้องทำเองแบบนี้นะครับ ก็คือซื้อกล่องที่เป็น Thunderbolt แล้วก็ซื้อ SSD นะครับ NVMe เข้ามาใส่นะ แล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับ พวกนี้การอ่านเขียนเนี่ยมันจะรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นเหมาะแก่การทำงานบนนี้ไปเลยนะครับ แล้วค่อยเอาไฟล์ที่เสร็จแล้วเนี่ยไปบันทึกไว้ที่อื่นต่ออีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะ สาเหตุที่ต้องทำแบบนั้นเพราะว่าตัวเนี้ยถึงจะถูกกว่าการเพิ่มความจุ ในเครื่องของ Mac แล้วก็ตามเนี่ย แต่มันก็ยังแพงกว่า Hard Disk จานหมุนมากอยู่พอสมควรนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการเลือกใช้ external hard drive กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ larly bird สายอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ